สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ คือว่าเก่งอ่ะไปเจอคอมเมนต์บอกว่าน้องเก่ง น้องเก่งไม่ต้องคิดคอนเทนต์อะไรเลยแค่แค่แบบว่าน้องเก่งอ่ะถ่ายน้องหมาเรื่อยๆน้องเก่งไม่ต้องทำน้องเก่งแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลย ให้น้องเก่งก๊อปคอนเทนต์ของแบงค์เวลาแบงค์เขาถ่ายแล้วเขาก็พูดไปเรื่อยๆครับทุกคนทุกคนมีพี่ๆคอมเมนต์มาแบบนี้จริงๆแบบตามมาคอมเมนต์แบบเนี้ย เนี่ยซึ่งเก่งจะบอกว่าเราจะพยายามก๊อปปี้คอนเทนต์ของกล้องอยู่ไหนวะกล้องอยู่ไหน <laughs> เราจะพยายามก๊อปปี้คอนเทนต์ของข้าวจ้าวหมากวนตีนหนึ่งคลิปนะฮะรอดไม่รอดพี่ๆที่กำลังจะดูคลิปนี้นะฮะน้องอยากจะกราบเท้ากราบขอร้องนะครับให้ดูคลิปนี้ให้จบอดทนฝืนดูคลิปนี้ให้จบแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าก๊อปแล้วอ่ะมันรอดบอพี่น้องไปดูกันเถอะ
A few moments later.
วันนี้โอ้ยเดี๋ยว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 อ่าอ่าอ่าอย่าเข้ากล้องใช่ไหมอย่าเข้ากล้องนะครับทุกคนเขาทำคอนเทนต์แบบว่าเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่รู้อย่าไปดมดากเขาอย่าไปดมดากลูกเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเขาจะพากไปเรื่อยๆเขาจะพูดไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้ซับไตเติลเป็นเสียงของเด็กๆนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะลองทำกันดูว่าเราจะทำกันได้ไหมอ่ะเรา action เริ่มจากข้าวสวยกัน
อ้อยอยากย่างไปข้างหน้าดิวะไอ้ยอยากอยากหยุดอยากหยุดแล้วก็อยากย่างไปไปหาขวดน้ำกินน้ำกันดอก น้ำก็แสบแต่ว่าไอ้น้ำก็แสบแต่น้ำมันว่าเย็นไปน้ำแข็งมาให้ดูย่างหนีกันดอกไปย่างไปหาปากกระเจ้ากันเนาะย่างอ้วนๆตุยๆตุยๆโอ้ยนั่นเมียบดิดินั่นเมียบนั่นเมียบโอ้ปะเมียบ
ก็แบบมันผ่านกันสิเนาะจะมันเบาแม้มันอย่างเนาะมันก็ไปได้เรื่อยๆไล่ลองไปมาเอาไม่ต่อไป
เล่นกับลูกก็ได้พี่น้องคอยเล่นกับลูกก็ได้อ้าเบื่อลูกแล้ว
เอามาเบื่อแล้ว มันผ่านยังไงวะบอกแบงนะมันรู้พฤติกรรมของหมามาเลยว่ามันเทียนอย่าง
อันนี้สวยยางอะไรเอายางมาน้ำสวยเด้อเอายางไปก็ได้พี่น้องเด้อยางไปยางไป
งานเขา
ย่อง
งานเขาบ่บาด เอามา เอามาหลูเนี่ย
ให้กินน้ำในย่องย่องให้กินน้ำในแล้วยายจ่ายยายจ่ายให้กินน้ำในเร็วแล้วแล้วมาให้กินน้ำในมันยายกินอย่างนี่แม่กินน้ำเต้าหู้บ่เจ้าก็กินแต่น้ำเต้าหู้เจ้าบ่มีข้าวแรงกินบ่มื้อนี้น่ะ
เอาสาก แล้วยายจะกินอ๋อมามาลืมลืมเบื่อเห็นคืออีของเขาเจ้าลืมไปลืมไปลืมไป
ไอ้พ่อมาหาว่าหนูให้จังว่าย่างก็ได้พี่น้องย่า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 ง ที่มึงกันนะ
เจ้ามาผากแล้วไม่อยากเอา อะ
อยากออกไปเล่นข้างนอกดินะข้าเจ้านะเอาไปเล่นข้างนอกไม่อยากเล่นนี่นะ มึงดู ข้าเจ้าว่าสิเห็นหมาตัวนึงเลยอยู่มองนั่นน่ะนะ
<laughs> แม่ทุกคนเราพากไม่ได้เราไม่รู้จะไปต่อยังไงอ่ะเดี๋ยวเราเราไปต่อกันที่ข้าวเหนียวเรามาเริ่มที่ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวเสียงหล่อ เออไม่รู้ว่าเขาดูอะไรกันเน่ะเขาดูอะไรกันเราเดินเข้าไปดูด้วยดีกว่า เราสู้ย่างเข้าไปยังสันกุฏิภาคต่อเลยจังดา <laughs> คือคือคืออย่างนี้ก่อนทุกคนช่องข้าวเจ้าอ่ะเขาจะพูดไปเรื่อยๆนะฮะไอ้แบงค์มันจะอ่านบริบทหมาออกมาเลยว่าหมากำลังจะทำอะไรกำลังจะไปที่ไหนเนี่ยอย่างเงี้ยครับไอ้แบงค์มันจะรู้ล่วงหน้าก่อนหมดเลยซึ่งเราจะมาทำแบบนั้นน่ะแต่ว่าเราทำไม่ได้
แต่มึงมันโง่น่ะมึงเลยเฮ็ดบ่ได้นะอย่าไปเฮ็ดเขาอย่าไปหากอบเขาได้กันเฮ็ดบ่ได้คือเขาอะน่ะอยู่ซื่อๆอยู่นิ่งๆอยู่คิงนิ่งหั่นล่ะแล้วมันก็ได้เองคอนเทนต์น่ะบ่ต้องไปพยายามเป็นโตเขาเจ้าของอะล่ะ ไปชิมเด้อชิมเด้อชิมเด้อ สู้สีบ่แซ่บดอก
แบงค์ <laughs> มันเสียงหนูไม่ได้ลูกแบงค์แบงค์โอ้โห <laughs> ว่าได้จักโตกูมันยางหนีเบิดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เริ่มเริ่มจากข้าวเหนียวเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทจากข้าวเหนียวใหม่แล้วเราจะเริ่มข้าวเหนียวเป็นตัวหลักเลยนะข้าวเหนียวเดี๋ยวกินจะทำเหมือนช่องข้าวเจ้าข้าวเจ้ามันจะพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวกินจะทำเหมือนช่องนั้นนะแล้ววุ่นวายสตอรี่ก็จะเริ่มได้ในสาม สอง หนึ่ง action
เออเออนั่งชมวิวอยู่เอออากาศมันช่างเย็นเหลือเกินอ่ะพระเจ้าจอร์จหอมหน่อยยงยงยายไม่หอมเหนียวเลยอ่ะสงสัยยายไม่รักเหนียวพระเจ้าเอ้ยรู้สึกว่ามันร้อนๆอยากเดินไปตากพัดลมเราจะเดินไปหาพัดลมเดินไปหาพัดลม เราจะนั่งหน้าพัดลมเรารู้สึกว่าพัดลมมันจะเย็นฉ่ำแล้วเราก็จะเอ้าทำไมพัดลมมันไม่เย็นยายทำไมพัดลมมันไม่เย็น ทำไม
<laughs> พัดลมพัดลมมันไม่เย็นมันบ่ได้เปิด <laughs> มันคือบ่เย็นมาลูกมันไม่ได้เปิดอะ <laughs>
พัดลมมันไม่เย็นเลยอ่ะเก่งเปิดพัดลมให้เหนียวหน่อยมันรู้สึกร้อนเลยแม่โอ้ยขอเลียปาก
อุ้ยไม่ได้พูดไม่ได้หนูก็ไปจุ๊บแม่ทำไมเราเออ
มันจะแกงเก่งนะหาเราประมวลมาหาเราเรียบปงเรียบไป
พัดลมคือฮอนเถอะว่าพี่น้องเอ้ยพัดลมมันร้อนมากเลยพี่ศักดิ์ทำยังไงเนี่ยปกตินั่งตรงนี้ข้าวเหนียวจำได้ว่าถ้านั่งหน้าพัดลมแล้วมันจะเย็นทำไมวันนี้มันไม่เย็นเลยโอ้ไม่น่าเชื่อข้าวเหนียวจะเดินไปกินน้ำ
แล้วข้าวเหนียวก็ก็เอาตีนจุ่มทำไม <laughs> เอาตีนจุ่มทำไมมาข้าวเหนียวบักปึ๊กกระเหลือนฮะ
ไหนบอกเก่งบอกเก่งจะทำแบบคอนเทนต์แบบข้าวเจ้าอ่ะเก่งก๊อปปี้ข้าวเจ้าไม่ได้หรอกอ่ะเพราะเก่งพากย์ไม่ได้เหมือนข้าวเจ้าโอ้
โอ้ยไม่น่าเชื่ออ้าวอีวัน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  โอ้ยเราทำไม่ได้ทุกคนเนี่ยแหละมันมีนี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละเลยเลยเลยไม่สามารถก๊อปปี้คอนเทนต์ของข้าวเจ้าได้เอาเป็นว่าเราไม่ทำแบบข้าวเจ้าดีกว่านี่คือตัวอย่างนะครับถ้าเราทำแบบข้าวเจ้ามันก็จะดูแบบโง่ๆแบบนี้มันก็จะไม่สนุกเหมือนช่องข้าวเจ้าถ้าอยากดูสนุกเหมือนช่องข้าวเจ้าอยากดูคอนเทนต์เหมือนข้าวเจ้าก็ไปดูช่องข้าวเจ้าใช่ไหมข้าวเจ้า แมน <laughs> เสียงแหมแต่ถ้าอยากดูแบบวุ่นวายสตอรี่ก็ต้องมาเปิดดูช่องวุ่นวายสตอรี่ใช่ไหมข้าวเจ้าแมน <laughs> เสียงมันไม่ได้เลยแต่ข้าวเจ้าหล่อนะเนี่ยทุกคนข้าวเจ้าหล่ออู้ดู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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกันไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามนะครับวิลาบะแบงอุ้ยเสียงนี้ที่คิดถึงไปแล้วนะครับ
สวัสดีจ้าพี่นางจ้าจุ๊บจุ๊บไปลูกจุ๊บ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 กลิกกลิก